มาแล้วข้อมูลวงในอั้มพัชราภาไฮโซพกเลิกกันวันไหน ปิดฉากรัก ห้า ปีแล้วสำหรับนางเอกซุปตา อั้มพัชราภาชัยเชื้อ และนักธุรกิจพันล้าน ไฮโซพกประธานวงพรประภา โดยไฮโซพกเป็นฝ่ายออกมาชี้แจงยุติความสัมพันธ์ผ่านสตอรี่อินสตาแกรม ที่ยืนยันว่าตอนนี้เลิกกันแล้วจริงๆหลังวันเกิดอั้มนิดนึงด้วยเหตุผลของคนสองคนไม่มีเรื่องของมือที่ สามแต่อย่างใด ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดทางรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ ทางด้าน หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ได้รายงานข่าวข้างต้นพร้อมบอกว่าที่เขาบอกกันว่าไปเจอกันที่โคราช แต่จริงๆไม่ใช่เลยเจอกันในกรุงเทพมหานคร ผมบอกเลยว่าที่ผับแห่งหนึ่งในทองหล่อแถวๆนั้น ในมุมของคุณอั้มเองจริงๆยุติความสัมพันธ์กับคุณพกมาตั้งแต่วันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยเรื่องของเหตุผลส่วนตัว